ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจเกมเมอร์สงกรานต์นะครับผมครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมมือถือใหม่นะทุกคน ซึ่งมันเป็นเกมเก่าจากคอมมาแหละเออแต่เพิ่งเปิดตัวในมือถือไปนะครับผม ชื่อเกมว่า Little Night อะไรสักอย่างเนี่ยผมอ่านไม่ออก <laughs> ก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เนี่ยอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกนะครับทุกคน ไม่เคยเล่นในคอมมาก่อนนะ จุดๆๆอ่านไม่ออกหรอก Checking for download content เอ้ยอะไรเงี้ยออกฝรั่งฝรั่งหน่อยแล้วกัน เกมมันดูน่าเล่นนะ ผมดูจาก teaser มาผมเล่นไปเจอใน TikTok อ่ะ เขาแนะนำเกมมา อืม จึ๊กประมาณนี้นะครับปุ่มกด ก็เราแปลไม่ออกหรอกเราก็เดาจากสัญลักษณ์เอาแล้วกันนะครับผม ฝั่งซ้ายก็น่าจะเป็นปุ่มปุ่มเดินแหละน่าจะปกตินะ เฮ้ย ทำไมมันช้าจังมันค้างเหรอหรือว่ายังไง เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ เฮ้ยใครอะ ใครอะอันนี้คือเราเหรอ ใครอะเฮ้ยผู้หญิง อย่านะ อย่าจำสแกร์นะ ใครอะ เฮ้ยโอ้ <laughs> ฝันฝัน โอ้โหเราก็ตกใจรอนึกว่าจะโดนแบบ โผล่มาจำสแกร์ เฮ้ยภาพสวยนะทุกคน ภาพสวยนะเนี่ย เมื่อกี้เราคือเราฝันฝันเจอผู้หญิง โอเคเลื่อน มันน่าจะปรับปิดปุ่มได้นะแต่เดี๋ยวผมค่อยปรับนะครับผม ขอเล่นก่อน อะไรอะกระป๋องให้ทำอะไรอะ ไปไหนอะอ๋อนี่ไง วิ่งไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก แม่มันมืดจังอะ แม่มืดจังอะ มันมีตะเกียงด้วยเนี่ยมันต้องมีไฟดิ โอ้เราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลยก็ลำบากหน่อยนะครับ แล้วไฟอยู่ไหนอะ ไม่มองไม่เห็น อันนี้ครั้งแรกจริงๆนะครับทุกคนผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ ไฟอยู่ไหนอะ ต้องกดตรงไหนต้องมีปุ่มกดเลย ไอ้ เอ้ยชนชนชน ทำไรอะ หรือเราต้องเก็บไฟแช็กหรืออะไรยังไง อ๋อนี่ไง <laughs> ไอ้มันจะติดก็ติด อะไรวะเนี่ย อ๋อเราต้องกดย้ำๆทุกคน กดย้ำๆที่จออ่ะ นี่แล้วก็ไปจุด โอเค อันนี้เหมือนจะให้เปิดนะ จับแล้วไงอ่ะมันก็ชากไม่มา ยังไงวะ อ๋อ จับแล้วดึง เนี่ยเขาบอกจับแล้วดึง ใช่ไหม ไหนมันไม่ดึงไม่ไปอ่ะอ๋อ <laughs> จับแล้วกดลากเขา โอเค มีภาพสวยนะทุกคน เนี่ยสวยเลยอะจุดไฟกัน ตัวเกมน่าจะปรับได้อีกนะครับแต่ผมเพิ่งเล่นนะเดี๋ยวค่อยปรับเป็น อี พี หน้าแล้วกันนะครับผม อี พี นี้ อี พี นี้ขอเล่นก่อน เฮ้ยจุดไฟ เอา เดี๋ยวไฟดับ อุ้ยน่ากลัวอยู่นะ เออ คือเสียงมันบิ้วเรามากเลยอะ โอเคน่าจะไปตรงสะพานนะ โอ้โหดูมุมดิดูมุมกล้องดิทุกคน วันนี้เกมมือถือจริงเหรอเนี่ย อันนี้ยังไงอะเปิดได้ไหมอะ อันนี้จะเปิดไม่ได้นะมันใหญ่ไป ข้างในมีตะเกียงครับ ตรงนี้ก็น่าจะเปิดได้นะ เปิดได้ปะเปิดไม่ได้ เราน่าจะต้องไปจุดตะเกียงนะ ตะเกียงหรือคนอะตะเกียงปะเฮ้ยมันเป็นหุ่น ไม่ใช่ตะเกียง ต้องเก็บไหมอะ ให้ทำอะไรอะ มันเด่นขนาดนี้เราต้องเอาไปทำอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ เปิดไม่ได้ อันนี้เปิดไม่ได้ อ๋อ นี่ไงมันมีรู มันมีรู รูไม้ อะไรโยกอะ มันเก้าอี้โยก น่าจะต้องปีนนะ มันมีช่อง เสียงมันน่ากลัว เฮ้ย คนผูกคอตาย แล้วยังไงเราต้องปีนมันเหรอ ปีนไม่ได้อะ เราต้องปีนคนหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงประตู เราต้องบิดก่อน ไม่ถึงอะ ยังไงวะ ผลักก็ผลักไม่ไป ไม่ถึงอะ เอายังไงอะ มันไม่ถึงอะ ล้มไม้เหรอ ล้มไม่ได้ อ๋อ จับ เออ อ๋อ นี่ไง เราต้องจับเก้าอี้ไป แต่ เอ้ย นี่ลากได้ ลากได้ ลากได้ ปีน ปีนคนไม่ได้อะ น่าจะต้องไปจับไอ้นี่นะ ผมว่าจับประตูนะ ดึงไม่ไป มันบังคับยากหน่อยนะครับ เป็นมือถือนะ โอเค น่าจะใช่นะ เราต้องเปิดประตูไปต่อนะ จับไม่ถึง ยังไง ต้องกระโดด กระโดดยากเหลือเกิน โอ้ย หมาเห่า <laughs> หมาที่บ้านเห่า เราต้องกระโดดเปิดประตูนะครับ หรือมันไม่ตรงหรือยังไง อ๋อ ดันยาก เก้าอี้หนัก ดันยาก โอเค น่าจะตรงแล้วนะ น่าจะชิดประตูแล้วเนี่ย เราน่าจะกระโดดได้ หนึ่ง สอง จึ๊บ ไม่โดน จึ๊บ ไม่โดน เฮ้ย มันไม่โดนว่ะ มันไม่ตรงเหรอ หรือต้องไปทางอื่นเนี่ย ยังไงเนี่ย แต่ผมว่าเก้าอี้นั่นแหละ เอ้ย ประตูนั่นแหละ เราต้องขึ้นเก้าอี้หรือจับประตู เพราะว่ามันสว่างที่สุดแล้วตรงประตูเนี่ย อันนี้น่าจะได้ เผื่อเราต้องปีนทางสูงไง เออ ยากดึงเย็นเหลือเกิน ติด โอ้โห โดดไม่ได้ ติด แสดงว่าไม่ใช่ ว่ามุมเมื่อกี้น่าจะถูกแล้ว แต่เราแค่ต้องใส่ให้ใกล้ๆหน่อย ดึงยากอ่ะ มันเป็นโทรศัพท์ไง อ๋อ น่าจะโอเคแล้วนะ ไม่โดนอะ ไม่ถึง โอเค โอ้โห ตก โอเค โอเค ได้แล้วนะ ได้แล้วนะ เรารู้จังหวะแล้ว
A few moments later.
เออ โอ้ย ไกลแค่ประตูนี้นานเหลือเกิน เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เลือดเหรอ มันคืออะไรอะ มีรอยมือด้วย เราน่าจะต้องเปิดตู้เย็นนะข้างบนนะ เนี่ย อันนี้ไปไม่ได้แล้ว ตัน เป็นรอยมือ น่าจะต้องให้เราเปิด เปิดยังไงอะ อ๋อ นี่ไงทางขึ้น ใช่ปะ เฮ้ย ขึ้นได้อยู่นะ ปุ๊บ อ๋อ มันไม่ได้อะ มันได้แค่นี้ ผมว่าน่าจะต้องเปิดตู้เย็นนะถูกแล้ว เนี่ยมันไม่มีอะไรอ๋อมันมีรูโอ้ <laughs> จะรู้อ่ะ มองไม่เห็น นี่ตะเกียง ผมเดาว่าตะเกียงน่าจะเป็นคล้ายๆ save ป่ะ เหมือนเล่นใน เพย์อะไรอย่างเงี้ยเราก็กด save ประมาณนั้นนะผมว่าน่าจะใช่นะ อ่ะมันไม่มีทางไปแล้วเนี่ย ตันแล้วเนี่ย น่าจะต้องกลับทางเดิมแล้วเนี่ย อันนี้ก็ปีนไม่ได้ เนี่ยปีนไม่ได้กดสุดละ ไปทางไหนอ่ะ เกมเป็นแนวเกมผจญภัยแล้วก็แก้ปัญหานะครับผม น่าจะง่ายนะสำหรับคนที่แบบเก่งภาษาหน่อยแต่ผมไม่เป็นไง ก็เล่นมั่วๆไป ตามสัญชาตญาณ เนี่ยมันตันหมดแล้วอ่ะ ผมว่าเราน่าจะต้องกลับไปทางเดิมนะ ตะเกียงก็ดันไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่มีรูเนี่ยมีรูแค่ทางเดียว เอาไงดีวะเนี่ย เนี่ยปีนก็ปีนไม่ได้อ่ะ ไปไปทางเดิมดีกว่า เนี่ยผมว่าต้องเปิดตู้เย็นเว้ยมันมีรอยมือมันเหมือนให้เราเปิด เหมือนคล้ายๆเป็นคำใบ้อะไรเงี้ย เออนี่ไงเห็นเปล่าโอ้โหบอกแล้ว น่าจะเปิดตั้งนานนะนี่จะไว้ให้เราปีนนะนั่นไง ปีนก็ปีนยากเย็นเหลือเกิน ไอ้ โอเค นี่ไงนี่ไงมันมีทางขึ้นนี่ไง โอ้ยลายเข้า <laughs> sorry เฮ้ยแอบน่ากลัวนะเนี่ย เฮ้ย ปิง ปิง เฮ้ย ปิง เฮ้ย มันอยู่ข้างบน โอ้โห น่ากลัวจัด ไปไหนต่อ นี่ไงสวิตช์ ไปผมขนลุกกับปิงเลยอ่ะ เฮ้ย ปิงมันมา เร็วๆ เร็วๆ มันมาแล้ว ไป โอ้โห ขนลุก เหือนะข้างบนอีกสองตัว โอเค มันไม่ลงมา เออ ปิดปิด โดนขังวะ กดได้ปะไม่ได้ ไม่น่าจะใช่นะ ปีนไม่ได้ น่าจะต้องดึงปะ เนี่ย ดึงอันไม้เล็กๆเนี่ย ใช่ไหม ไปปีนอีกแกจะกดดึงก็ปีนอีกแก อ๋อ นี่ไงมันมีเสียง เออ โอเคครับ เนี่ย เป็นไง ขนาดเราไม่รู้ภาษาเนี่ย เรา เล่นมั่วๆแล้วก็โดนนะนะ ตัวอะไรแก เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไร เอ้ย ปิง อ้าย ปิง เฮ้ย ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย ไม่ เออ โอ้ย ปิงกาด ก็โอเคครับผมสำหรับ อี พี หนึ่ง ผมก็ขอประมาณนี้ก่อนนะครับผมทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี สอง นะครับผม อันนี้เป็น ครั้งแรกนะครับที่เล่น เดี๋ยว อี พี สอง ผมจะมาปรับปุ่มให้มัน เอาปุ่มออกนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย